อันนั้นแน่หัวร้อนกันอยู่แล้วสิมาดับร้อนกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเพชรฟ้าราคาพิเศษ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องเจน้ำ นอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมต่องThoRpidoในเกม ROX นะครับ สวัสดีชาว ROX ทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ภูมิใจนะฮะนำเสนอนะครับ monk สายหลบนะฮะตบ sni นกขี้แตก <laughs> ก็เรียกได้ว่า เป็นอาชีพที่มาแก้ทาง sni นกอย่างแท้จริงเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่ามันแก้ทางอาชีพที่ เป็นสายตีธรรมดาหรือว่า auto attack นะครับ และมีค่า DEX ที่น้อยนะครับ ซึ่ง monk ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เนี่ยก็จะเป็น monk ที่เรียกว่าสาย agi นั่นเองนะครับ อ่ะก่อนอื่นก็ มารู้จักกันก่อนนะครับ ซึ่ง คุณสาธุนะครับ พอไปอยู่ต่างประเทศก็คือเป็นซาตูนั่นเองครับ มิสเตอร์ซาตูเนี่ยก็เป็น น่าจะเป็นคนเดียวในเซิร์ฟเลยมั้งที่เล่น monk สาย agi ล้วนแบบนี้นะ เพราะว่ายังไม่เคยเจอนะ คือคนนี้เขาโหดมากนะครับ เพราะว่า sni คนไหนที่เจอเขาเนี่ย เพื่อนๆผมเนี่ยเจอคือวิ่งอย่างเดียวเลย เพราะว่า สู้ไม่ได้ทำไมสู้ไม่ได้ เดี๋ยวดูท้ายคลิปมีบอกนะฮะ แต่เดี๋ยวตอนนี้มาดูของสวมใส่ของเขากันก่อนดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะ ก็สนับนะครับ อันนี้เนี่ยเขาเล่นสายปาบอลนะครับ สายปาบอลเนี่ยจุดเด่นเนี่ยก็ต้องบอกว่า เขาเนี่ย ปาได้ไกลถึง10 เมตรนะฮะ ปาไกลมากท่านผู้ชมแบบไกลแบบไกลกว่า snipe ยิงอ่ะไกลแบบไกลมากจริงๆนะครับ แล้วอันนี้ก็เป็นสนับทองนะครับที่หลังจากปล่อยแล้วก็มีโอกาส 10% ที่จะล้าง cooldown ทั้งหมดด้วยนะครับ อันนี้ก็ คล้ายๆกับสมุดพีทนะที่แบบชุบปุ๊บแล้วก็ reset cooldown อีกก็ชุบมาใหม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ เอฟเฟกต์จะคล้ายๆกันแต่อันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ก็อันนี้จะให้ดูในส่วนของ ค่า haste นะครับ แล้วก็ค่า ATK ต่างๆส่วน off นี่แน่นอนนะครับ ก็เป็น agi พอนเทล่านะครับ3แถว 10 10 10 นะฮะบวก agi แถวละ 60 เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่า คุณสาธุหรือว่ามิสเตอร์ซาตูเนี่ยนะฮะ เล่น Sni นกมาก่อน เขาก็เลยจะเล่นเป็นไร้ธาตุนะไร้ธาตุเนี่ยมันประหยัดกว่าสายธาตุต่างๆอย่างแน่นอนเพราะว่าหนึ่งคือ ไม่ต้องกดใบธาตุ ไม่ต้องกดใบธาตุนั่นเองนะครับก็ ไร้ธาตุเนี่ยเหมาะเลยทีเดียวกับการเล่น monk สายปาบอลนะฮะท่านผู้ชม อ่ะเอาละการ์ดก็เป็นบิ๊กฟุตนั่นเองนะครับ3ใบไปเลยโหนี่ยังไม่ทำอัพขั้น2ขีดนะอัพขั้น2ขีดใส่การ์ดอีก2ใบโอ้โหถ้าใส่คาริสเบอร์อีก2ใบนี่ โหดจัดแน่นอนนะฮะได้ PP Final P Damage มาอีก 12% นะใบละ6นะ โหนี่ขนาดยังไม่ได้ ใส่คาริสเบิร์กนะโอ้ท่านผู้ชมนะ โห อ่ะต่อมาเสื้อนะครับ ลงสนาม KVM เนี่ยใส่เมอร์ฟี่อยู่แล้วนะครับแต่อันนี้เนี่ยเขาใส่ชุดนี้ฟาร์มนะฮะอ่ะก็มาดูกันดีกว่า ออฟก็จะเป็น agi ล้วนอีกแล้วนะครับแต่ว่าอันนี้มีปลด ออฟแมเลอร์15ไปแล้วด้วยนะครับมี12 10แล้วก็11นะฮะ การ์ดนี่ใส่เป็นเลือด2ใบเลยนะครับท่านผู้ชม Sky Pity แล้วก็ในส่วนของพระคุมนะครับ ก็เป็น agi 3แถวเช่นเดียวกันนะครับ10 10 10ไปเลยแล้วก็ใส่มาริโอเนต2ใบโอ้ ต่อมารองเท้านี่ agi เหมือนกันนะครับ agi ล้วนแน่นอนนะครับทรงนี้นะครับก็มีเลเวล11มา1แถวนั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครที่ดู คลิปที่ผม รีวิวการออฟแมวนะครับปลด Awake ไปนะฮะจะเห็นว่าโอ้โหขึ้นยากเหมือนกันนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะครับจาก10ไป11เนี่ยนะฮะ อันนี้เขาใส่เอเลนด้วยเอเลนนี่ การ์ดดีที่สุดแล้วนะครับของ กิจกรรม ไททันนั่นเองนะครับสำหรับ ผู้เล่นทั่วไปนะ อันนี้ไม่นับการ์ดบอสนะครับแล้วก็ รองเท้าก็มีบวกเลือดอีก1ใบนะครับ ต่อมา ประดับแน่นอนก็เป็นบวก agi นะครับก็ออฟแมวก็ยังใส่เป็น agi เช่นเดียวกันครับ agi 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 นะครับ แล้วแต่นี้เขาใส่เป็นเพนฮะนี่ก็ถือว่า แปลกดีนะครับอันนี้เขายังไม่ได้อัพเป็นเลเวล80เลยเนี่ยของฟ้าเนี่ย ถ้าอัพก็จะใส่ได้การ์ดอีกใบหนึ่งนะครับแล้วก็จะได้ดูดเลือดด้วยนะฮะ เอาละต่อมาก็เป็นประดับฟ้า70เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมย้อนไปหน่อย ตึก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  กี่กด stop ไม่ทันไวจัดนะฮะ นี่อันนี้ AG เหมือนกันนะครับ ก็ที่ใส่เป็นวิตาต้าเน้นเพนนะครับเพราะว่าสายปาบอลมันเป็น skill เนาะ skill มันก็ใช้เพนเป็นหลักนั่นเองนะครับ ส่วนฮาริสก็เป็นฮาริสเจาะนั่นเองนะอันนี้โอ้เขาอัพ3ขีดแล้วนะครับผมยังอัพ2ขีดอยู่เลยนะครับอันนี้ก็ใส่การ์ดได้ เพิ่มอีก1ใบนะครับก็คือใส่ดูดเลือดนั่นเองนะครับแล้วก็ใส่มาริสเฟีย1ใบนะครับ ต่อมาในส่วน Headgear นี่ ใส่เป็น หมวก2รูนะครับเป็น alarm นะครับ2ใบเลยนะครับแล้วก็ผ้าปิดตา alarm เช่นเดียวกันนะครับ นี่ปากเลือดก็ใส่ alarm อีก2ใบโหนี่เขาเน้น Neutral Enchantment รัวๆเลยนะเนี่ยใส่ alarm 5ใบเลยนะโห โหดจัดจริงๆเนี่ยผมยังมีแซมแซมไปนี่มารูบ้างเลยนะ <laughs> ไปฟาร์มนี่ก็ไม่เคยจะ drop เขานะฮะ เอาละในส่วนของเลือดก็ 700,000นะครับก็ประมาณนี้นะตัว damage จะอยู่ที่ประมาณนี้เนี่ย แล้วก็ ATK ก็คือ 20,000นะอันนี้ไม่ buff นะฮะ แล้วก็ Attack Speed เนี่ยนะผู้ชม 9603 Attack Speed นี่ถือว่าเยอะนะ นี่ฮะมันตันที่100แต่ว่า ของเขาใน Attack Speed เนี่ย 955% อันนี้นี่คือยังไม่ buff นะ แล้วก็ เนื่องจากว่าเขา agi เยอะเนี่ยไหมฮะทำให้เขาได้ Attack Speed เยอะนะครับ แล้วก็จริงๆมันจะมี skill ของ monk ด้วยนะครับที่ รู้สึกจะเปลี่ยนค่า Haste เนี่ยมาเป็น Final Attack Speed นะครับทำให้ไม่ต้องกลัวเลยว่าสายปาบอลจะปาช้า ปารัวแน่นอนนะครับเพราะว่า ได้จาก agi ด้วยนะครับแล้วก็ได้จาก skill ที่ convert ค่า Haste มาเป็น Attack Speed ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอาวุธเงาอีกนะพูดถึงนะ ก็ ปารัวแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ ตึกตึกตึก อันนี้เนี่ยจะให้ดูในส่วนของค่า P damage bonus จะอยู่ที่ 41 นะครับ 41.5% นะครับ ค่า pen 65.6 นะฮะ 65.6% แล้วก็ลดล่า 21% นะครับ ค่า pen อันนี้อีก 63% นะครับ ก็เป็น 120 ได้มั้ง ประมาณ 130 นะครับเกือบๆ 130 อันนี้น่าจะยังไม่กดสัตว์เลี้ยงเนี่ย จึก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  นี่ neutral นี่โห105 เลยนะครับ เอาละ เดี๋ยว ไปรับชมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวละครของผมนะครับ Sni นกนะครับ มาลอง PVP กับคุณสาธุหรือว่ามิสเตอร์ซาตูแทนนะครับ มาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ ไปชมกันเลยครับ เอาละครับก็เนื่องจากเป็นชาวต่างชาตินะครับก็เลยต้องใช้ speak English กันสักนิดนึงนะครับผมก็บอกเขาว่าเนี่ยเดี๋ยวนับ 3 2 1 แล้วเดี๋ยวเรามาสู้กันนะครับ เอาละ ดูว่าจะ เป็นยังไงนะครับถ้าต้องเจอกับ monk สาย agi ระดับ agi 2,000 กว่าระดับนี้นะฮะเป็นสายปาบอลนะครับ เอาละ ดูสิรอดไหม จึ๊บ position shot แล้วฟึบโอ้โหยิงไม่โดนนะผู้ชมไม่โดนไม่โดนสักดอกเลย ไม่โดนสักดอกเลยนะผู้ชมนะไม่โดนแล้วโอ้โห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  โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลย ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะคือแบบ ไม่มีโอกาสได้ตอบโต้เลยอ่ะ อารมณ์แบบเหมือนเถียงกับเมียเนี่ยหรอปะ ไม่มีทางได้เถียงเลยอ่ะโอ้โห อะไรมันจะโหดขนาดนี้นะครับ เกิดมาเพื่อแก้ทาง snipe นกอย่างแท้จริงเลยนะอาชีพนี้นะ แม่ยิงไม่โดนจริงคราวนี้ผมปรับใหม่ท่านผู้ชมนะฮะ นี่ของสวมใส่ผมประมาณนี้ เมื่อกี้ผม stun ผมก็ใส่ออกฮีโร่ด้วยแล้วก็อันนี้มีการเพิ่มนะฮะ skill เข้าไปนะครับปานกเข้าไปมาดูซิว่า ถ้าใช้ skill ปานกแล้ว เขาจะโดนดอกละเท่าไหร่ นะฮะ จะมีโอกาส ชนะเขาได้หรือเปล่านะครับถ้าใช้ skill นะครับ ไปเลย three two one ไป go ป้าป้าไป200,000ป้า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 300,000โอ้โหโอ้โหไม่โดนไม่โดน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ finger ตุ๊ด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  ป้าป้าป้าโอ้โห ก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับคือทำได้แค่ปา skill นะครับ แล้ว คือเนื่องจากว่า dex มันน้อยไงสายนกนะฮะ cooldown มันก็เลยนานนะฮะมันไม่มีค่า haste ไง cooldown ก็เลยนานจัดเลยทีนี้ พอ skill แล้วก็ยิงไม่โดนนะครับที่เหลือก็เป็นฝ่ายโดนกระทำอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ หลายๆคนตัดสินใจนะครับอันนี้เงาเขาน่าจะประมาณ 4-5 เองมั้งนะครับถ้าเงา 6 นี่ เดือดกว่านี้อีกนะ มันจะมี skill ที่ถ้าจำไม่ผิดนะเงา 6 ของสายปาบอลนะ ยิ่งเลือดน้อยนะฮะยิ่งโดนแรงนะครับยิ่ง HP น้อยกว่า 50% เนี่ยโอ้โห โดนป่าแรงจัดเลยนะฮะ ก็ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรูปแบบการเล่นที่น่ากลัวมากนะแต่ว่า ต้องบอกว่าโชคดีที่ไม่ค่อยมีคน นะครับย้ายไปเล่นนะครับเพราะว่าหนึ่งคืออย่างที่รู้กัน ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันแพงนะครับ การจะย้ายไปเล่น monk สายนี้เนี่ยคือหนึ่งมันต้องทำอาวุธใหม่นึกออกปะ ถ้าจะโอนพวกอัปเกรดออฟแมวตีบวกอะไรไปก็ใช้เพชรฟ้าเยอะนะครับ หลายแพ็คเลยนะครับยิ่งบวกเยอะก็ยิ่งแพงนะครับ ก็ อันนี้ก็ตามงบเนาะแต่ว่าเท่าที่ลองดูคือโอ้โห เยอะมาก 2-3 แพ็คเนี่ยนะครับก็เป็นเงินเป็นทองแล้วย้ายไปนะ ย้ายกลับมาก็เสียอีกนะครับถ้าฉะนั้นถ้าย้ายไปแล้ว เบื่อเบื่อทำไงก็ไม่ work ก็เสียเงินเปล่าอีกนะฮะ2คือออฟแมวนะครับต้องแก้ทั้งตัวเนี่ย เป็น agi นะอันนี้พูดถึงถ้าจะเล่นสายนี้นะเฉพาะสายนี้นะบางคนบอกว่าเฮ้ยอาจจะไปเล่น สาย combo นะครับก็อาจจะมี strength อยู่แล้วนะครับ ก็ไปได้พูดถึงนะครับ สาย combo ก็เน้น strength เป็นหลักนะครับแต่นี่เป็นสายปาบอลก็เน้น agi ดีกว่านะครับ ต่อมาก็คืออาวุธเงาต้องทำใหม่อีกนะ ก็ หวังว่าอนาคตนะเขาจะสามารถที่จะtransfer ข้ามสายเนี่ยเปลี่ยนไปใช้ Sni แทนก็ได้อะหรือใช้เพชรฟ้าก็คือ ใช้มันน้อยๆหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นสักหลัก พันก็ได้อะถ้าหลักพันเนี่ยก็ยังโอเคนึกออกไหม คนก็จะได้แบบ กล้าที่จะย้ายของได้มากขึ้นนะครับย้ายไปย้ายมาได้สะดวกหน่อยนะครับ แล้วก็อาวุธเงาเนี่ยจริงๆก็น่าจะโอนกันได้นะพูดถึงนะ ว่าโอ้โหมันอัพยากมากนะ เงากว่าจะขึ้น6กว่าจะขึ้น7เนี่ยโอ้โห มันยากเหลือเกินนะแล้วพวกสุลต่านบางคนที่เขาไป8 9กันแล้วนะฮะ จะให้เขาไปย้ายนี่ก็โอ้โห มันก็ไม่ใช่เรื่องนึกออกปะ ก็แต่เขาอาจจะรวยจริงนะครับเขาจะไม่ได้เดือดร้อนแต่คือ ระดับผู้เล่นธรรมดามันก็ ยากไงทำให้การตัดสินใจในการย้ายไปเล่นเนี่ยมันก็ มีส่วนน้อยนะครับอันนี้ก็ต้องนับถือเขาว่า ใจเขาต้องได้จริงๆนะ เสี่ยงเหมือนกันนะการที่จะย้ายไปเล่นแบบนี้นะครับก็อันนี้หวังว่าจะเป็นแนวทางนะให้กับคนที่จะ ย้ายไปเล่นนะครับ monk ไซ agi แล้วก็ไปเป็นปลาบอลอย่างนี้นะครับก็ บอกเลยว่าโหดแน่นอนนะครับเจอเนี่ย snipe นกอย่างเงี้ยสบายหวานหมูนะครับ เป็นสุลต่านก็สบายนะครับยกเว้นว่าสุลต่านที่แบบ แรงจัดแล้วปานกทีเดียวตายอะไรเงี้ยอันนั้นก็เวอร์มันก็คนละ tier กันนึกออกไหม แต่ถ้าเป็น tier เดียวกันเนี่ยผมบอกเลยว่ากินเรียบนะครับสายนี้ snipe นกไนคิใช่ไหมไนคิเขาไม่อัพ DEX อยู่แล้วนะฮะแล้วก็มีอะไรอีกอะ assassin นึกออกไหม assassin ก็ไม่อัพ DEX เขาก็อัพ strength อะไร อัพ luck อะไรไปนะสายโค้งสายคีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหหวานหมูเลยนะครับใครที่มี final hit น้อยๆเนี่ยแล้วก็อันเนี้ยจริงๆผมมีถามเขาเพิ่มก็คือ ของเขาระดับนี้เนี่ยฟรีเขาอยู่ที่ประมาณ145นะครับ145เนี่ยยังไม่รวมการทำ Battle Achievement หรือว่า บันทึกการต่อสู้นะครับถ้าทำก็จะเพิ่มไปอีกนะฮะซึ่ง DEX ส่วนใหญ่แล้วเราจะอยู่ที่ประมาณ 38% เองมั้งนะครับถ้าคนที่แบบว่า อัพ DEX นิดหน่อยนะฮะ ก็ คลิปนี้ก็ลากันไปประมาณนี้นะครับ แต่เขาก็บอกนิดนึงว่าถ้าเป็น snipe สาย DEX อย่างเงี้ยก็ยัง เขายังสู้ไม่ได้อยู่นะครับเพราะ snipe สาย DEX กด position shot แล้วมันยิงโดนอยู่แล้วไงพอเขาโดนยิงรัวๆก็ตายเหมือนกันนะครับก็อันนี้ ฝากไว้เป็นข้อมูลนิดนึงนะครับแล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
時計は僕ら。